ป๋อง
ป๋องแป๋ง
ป๋องแป๋งมีน้อง
น้อง
อยู่ในท้องแม่
แม่
จากแบนแต๊ดแต๋ ท้องแม่เริ่ม
ใหญ่ มันยัก
แม่ท้องแตงโม โตขึ้นเร็วไว น้องอยู่
ข้างใน
ใหญ่ขึ้น
ยุกัน
เก่งมาก น้องชาย
น้องชาย รามรามรักคนไหน
ผมยาวผมสั้น
สั้น
ไหนน้องคนไหน น้องคนไหนชี้สิ น้องคนไหน
คนนี้
นี่เหรอ ออกมาเล่นกัน ผูกพันคอยอยู่
เยอะ
น้องดิ้นเตะแรง ป๋องแป๋งแตะดู
เตะดู
น้องอยู่ตรงนี้ ตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ตักแก่
ป๋องแป๋งมีเสื้อ เผื่อไว้พอดี ของขวัญจากพี่ ชอบสีอะไร พ่อจ๊ะแม่จ๋า น้องมาวันไหน น้องชื่ออะไร ชอบไข่หรือปลา แม่ไปคลอดน้อง ป๋องแป๋งรอได้
ผมจะล้างมือกับไรน้อย
<laughs> ตื่นเต้นดีใจ จะได้เป็นพี่ ฉลามดีใจไหมจะได้เป็นพี่
ดีใจ
ป๋องแป๋งเป็นพี่แล้วครับ
ครับ
น้องตัวเล็กเล็ก เป็นเด็กเพิ่ง
คลอด
น่ารักน่ากอด หอมฟอดอีกที
ที
น้องกินนม
แม่
อุแวะเปียกฉี่ ดูดนิ้วเพลินดี
ดี
มองพี่ไม่อ้อน น้องชอบฟังเพลง พี่เองคนสอน ฟังแล้วน้องนอน พักผ่อนหลับปุ๋ย หลับตาหน้าดู ชมพูแก้ม
ยุ้ย
พอตื่นชวน
คุย
เล่นลุยบัน
เล
น้องโตขึ้นแล้ว ถือแก้วคน
เก่ง
หัดคลานได้
เอง
เปล่งเสียงชอบ
ใจ
โยกเยกตบ
มี
ถือบอลลูก
ใจ
ไต่ปีนบัน
ได
นั่งในชิง
ช้า
<laughs> น้องนั่งรถ
เข็น
ชอบเล่นปิด
ปิดตา
จ๊ะเอ๋เริง
ล่า
เฮฮาเสียงลั่น
ลั่น
จอมซนชน
ช้าง
ยิ้มกว้างสุข
ฉัน
รักน้องแม่น
นิ่นนั่น
เล่นกันสุ
ตุขี
แบ่งปันสิ่ง
ของ
ร้องเล่นกัน
จิตใจ
ร้องเล่นกันดี ป๋องแป๋งคนนี้เป็นพี่แล้ว
ครับ
<laughs> ฉลามจะเป็นพี่แล้วครับ
เรื่อง
เอาเรื่องไหน
เรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรครับนี่
เรื่องนี้จบแล้ว
อันนี้ชื่อเรื่องอะไร อันนี้ชื่อเรื่องอะไร